ห้ามฆ่าสัตว์ทำลายชีวิตผู้อื่นใช่ไหมข้อที่ 2 ห้ามลักทรัพย์นะครับข้อที่ 3 ห้ามประพฤติผิดนะครับทางกามข้อที่ 4 ห้ามพูดปดนะลูกข้อที่ 5 ห้ามดื่มสุราและยาเสพติดนะครับภายในวัด เราห้ามรับประทานอาหารหลังจากเที่ยงไปแล้วนะ มีใครแอบเอาขนมมาบ้าง นะครับช่วงอบรมนี้ครับยังไม่เจอใครทีนะครับที่มาฟ้องว่ามีนักเรียนเอาขนมมานะครับและข้อที่ 7อะไรลูก ข้อที่ 7 ก็คือห้ามฟ้อนรำห้ามเล่นห้ามทำอะไรเสียงดังนะครับและข้อที่ 8 เราห้ามนอนในที่นอนสูงๆสบายๆนะครับที่ว่าคุยนะครับท่านเป็น ท่านวิรศรีพุทธศิลป์นะครับเป็นรองนายกองค์การ ลูกเรากราบสามครั้งนะครับตามที่พระอาจารย์ท่านได้มอบหมายท่านวิรศรีพุทธศิลป์นะครับซึ่งท่านเป็น
ในรูปแบบของการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้ซึ่งถึงหลักธรรมและรู้จักปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่วัยเพื่อนำหลักธรรมไปพัฒนาตนเองและสร้างสรรค์สังคมให้เจริญก้าวหน้า การจัดโครงการฝึกอบรมและปฏิบัติธรรมครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมในครั้งนี้ แล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้เปิด โครงการฝึกอบรมและปฏิบัติธรรมครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมและกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนและผู้เข้าอบรมลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับโครงการนี้ ฝึกอบรมทุกอำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอ ฝั่งกะเปอร์สุขสำราญกระบุรีโดยท่าน จะให้ความสำคัญกับเยาวชนนะครับ ท่านเน้นย้ำว่า เยาวชนของ จังหวัดระนองหรือว่าเยาวชนใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ใช้ ธรรมะ ขัดเกลาจิตใจให้เรา นะครับ ฉะนั้น การ ฝึกอบรมธรรมะนะครับไม่ใช่ว่าฝึกอบรม1ชั่วโมง แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับโครงการนี้นักเรียนยังต้องค้างคืนด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ มหาธิยามิ อิมานิ อัฏฐะ ข้อที่ 3 ลูก โอเคครับ ลูกนั่งพับเพียบนะครับตรงนี้ครับ ก็ต้องขอกราบนะครับ น้องผู้ชายนะครับ อย่าให้นั่งติดเสานะลูก จะมองไม่เห็นนะ
ท่านก็บวชแล้วก็มาศึกษาพระธรรมคำสอน ทีนี้ก็เกิดจิตศรัทธา ไม่สึกแล้ว ไม่สึกแล้ว ไม่ ท่านก็จะมาช่วยอบรมพวกเรา เดี๋ยวเราจะได้ฟังคำแนะนำ เราจะได้ฟังแล้วจะได้ทำความเข้าใจด้วย ว่าท่านอยู่ที่ไหน